เจ็ด บุคคลในประวัติศาสตร์ที่ตายแบบปริศนา อันดับที่ เจ็ด มาริลิน มอนโร ดาราฮอลลีวูดชื่อดัง เสียชีวิตจากการกินยาเกินขนาด แต่ไม่มีร่องรอยแก้วน้ำในห้อง ความสัมพันธ์ลับกับตระกูลเคนเนดีทำให้หลายคนสงสัยว่าเธออาจถูกเก็บเพื่อปิดปาก อันดับที่ หก พระเจ้าทุตันคาเมน ฟาโรห์หนุ่มเสียชีวิตตอนอายุ สิบเก้า ปี มัมมี่ของพระองค์มีร่องรอยกะโหลกศีรษะแตก และกระดูกขาหัก บางคนเชื่อกันว่าเขาถูกลอบสังหาร หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุจากรถม้า อันดับที่ ห้า โมซาร์ท คีตกวีอัจฉริยะ เสียชีวิตขณะอายุได้ สามสิบห้า ปี บันทึกระบุว่าเกิดจากไข้รูมาติก และเขาเชื่อว่าตัวเองถูกวางยาพิษ กลุ่มฟรีเมสันอาจเกี่ยวข้อง เพราะเขาได้เปิดเผยพิธีกรรมลับผ่านโอเปร่า อันดับที่ สี่ นโปเลียนโบนาปาร์ตถูกเนรเทศและเสียชีวิตจากมะเร็งกระเพาะ แต่เส้นผมของเขากลับมีสารหนูสูงผิดปกติ หลายคนเชื่อว่าเขาถูกวางยาพิษอย่างช้าๆ โดยคนใกล้ชิด อันดับที่ สาม เอ็ดการ์ อัลลัน โพ ถูกพบในสภาพสลึมสลือ ใส่เสื้อผ้าของคนอื่นก่อนเสียชีวิต บางทฤษฎีบอกว่าเขาอาจถูกลักพาตัว และบังคับให้ดื่มสุราเพื่อโกงการเลือกตั้ง อันดับที่ สอง อเล็กซานเดอร์มหาราช เสียชีวิตกระทันหันตอนอายุได้ สามสิบสอง ปี ร่างกายไม่เน่าเปื่อยมาหลายวัน ทฤษฎีมีทั้งพิษจากสเตนิน และการติดเชื้อ หรือโรคทางพันธุกรรมที่ไม่มีใครรู้จัก อันดับที่ หนึ่ง วลาดิมีร์ เลนิน ป่วยหนักและเสียชีวิตตอนอายุ ห้าสิบสาม ปี หลายคนสงสัยว่าสตาลินอาจวางยาเขาเพื่อคว้าอำนาจเป็นของตัวเอง นี่คือ เจ็ด บุคคลที่เสียชีวิตแบบปริศนา คุณคิดว่าการตายของใครน่าสงสัยที่สุดใน